สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องบอนสีที่มีความคล้ายกันมากนะครับผม ซึ่งบางทีนะครับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผม ค่อนข้างที่จะสับสนในการดูบอนสองชนิดนี้นะครับมีมัฆวานรังสรรค์กับบอนพรหมฤาษี ที่ลักษณะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ บางท่านนั้นจะดูการป้ายหรือว่าสีของเขาอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมเนื่องจากบางต้นนะครับเขาจะสีใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผม ซึ่งต้นนี้นะครับถ้าไม่บอก ให้เดาบางคนก็เดาเป็นบอนพรหมฤาษีเลยนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าสีเพิ่นกะค่อนข้างที่จะสดสวยคล้ายๆกันเลยนะครับผม นะครับการกัดสีของเพิ่นนะครับผมเนาะ ดูแค่ตรงใบนั้นแทบจะบ่แตกต่างกันเลยนะครับผม ฉะนั้น นี่ครับเรามาดูตรงก้านนะครับผมน้องเห็นบอกครับมันจะเป็นสายบัวปอกอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน นี่คือบอนมัฆวานรังสรรค์นะครับเวลาเพิ่น แก่ตัวมานะครับก้านเพิ่นก็จะเข้มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบอนพรหมฤาษีกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับ ผมเอาต้นเล็กนะครับผมเนาะต้นที่แยกหน่อมา ให้ชมกันนะครับนี่ครับ ต้นนี้ ยังเพิ่งแยกหน่อออกมาแต่ว่า จะให้ดูนะครับมันจะมีก้านที่แดงตั้งแต่ยัง เล็กๆอยู่นะครับผมทุกท่าน ไม่ใช่ว่าต้นเพิ่นแก่แล้วจะแดงนะครับผม เอามาเปรียบเทียบให้ชมเบิ่งนะครับผมทุกท่าน ถ้าเพิ่นโตเต็มฟอร์มนะครับเพิ่นก็จะมีหูใต้ใบนะครับผม สำหรับบอนพรหมฤาษีนะครับแต่ว่ามัฆวานรังสรรค์ก็เคยเห็นอยู่นะครับผมเนาะว่าเพิ่นก็ บางต้นก็มีหูคือกันได้ครับผม ซึ่งจุดแยกแยะตรงนี้นะครับผู้ที่เป็นมือใหม่นั้นค่อนข้างที่จะ ดูลำบากพอสมควรนะครับผมเนาะ ก็เลยเอามา เปิดไขข้อมูลตรงนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ คนที่เป็นมือเก่าอยู่แล้วบางที่ก็อาจจะ มองผิดไปก็มีนะครับผมทุกท่านฉะนั้นเราต้องมีข้อมูลนะครับ การดูนะครับผมทุกท่านนี่ครับ มัฆวานรังสรรค์นั้นจะดูง่ายกว่านะครับผมเนาะ พรหมฤาษีจะ ก้านเป็นจะแดงนะครับอันนี้คือจุดที่แตกต่างกันทั้งสองชนิดนี้นะครับผม สำหรับ วิธีการเลี้ยงให้สวยนะครับผมทุกท่านก็คือ นี่ครับดินที่ใช้กับถ้าเพยมีใบก้ามปูหมักนะครับผมก็ได้คือกันนะครับส่วนข้างล่างนั้นจะเป็นผสมออสโมโคสนะครับ เพราะว่า สีเพิ่นจะสดสวยนะครับผมเนาะนี่ครับอย่างเช่นต้นนี้เลยนะครับผมแล้วราคาเพิ่นก็จะ ได้ราคาดีนะครับ ซึ่งบอนสองชนิดนี้นะครับผมแต่ก่อนราคา บอนพรหมฤาษีนั้นค่อนข้างที่จะโดดห่างพอสมควรนะครับแต่เนื่องปัจจุบันนี้นะครับผมเนาะ ผู้คนนั้นเอามาขายราคาใกล้เคียงกันแล้วนะครับผมทุกท่าน ซึ่งที่สวนผมก็จะมี มาแบ่งให้ทุกท่านนั้นได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับต้นนี้ปิดไปแล้วนะครับผมทุกท่าน มีต้นอื่นที่สนใจก็ลอง คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อครับผมเดี๋ยวมีราคาแบบแบ่งปันให้ครับผม มีคนที่ สนใจเกี่ยวกับบอนป้ายชนิดนี้เรื่อยๆนะครับใครมีอยู่ก็ แยกขยายทำจำนวนไว้นะครับผมเพราะว่าขายได้เรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจเกี่ยวกับ บอนที่มีลักษณะใกล้เคียงกันขนาดนี้นะครับผมทุกท่าน โปรดติดตามไว้เด้อครับผมเพราะว่า บอนนั้นมีมากมายหลายอย่างนะครับผมทุกท่าน มี ต้นใดที่น่าสนใจผมจะเอามาลงให้ชมเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ